ทำไมนักเตะตัวหลักของเรอัลมาดริดอย่างเอ็มบัปเป้และจู๊ดเบลลิงแฮมถึงไม่ได้เดินทางไปพรีซีซั่น Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงพรีซีซั่นของหลายๆทีมครับ ซึ่งในช่วงพรีซีซั่นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะได้ทดลองแผนการเล่นต่างๆสำหรับฤดูกาลใหม่ หรือว่าฤดูกาล 2024-2025 ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนั่นเอง ทางสโมสรเรอัลมาดริดครับก็มีทัวร์นาเมนต์พรีซีซั่นเช่นเดียวกันเลย โดยที่จะไปเตะที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยพรีซีซั่นของเรอัลมาดริดจะเริ่มช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาคมที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับซึ่งแมตช์แรกครับก็คือเรอัลมาดริดจะพบกับเอซีมิลานวันที่ 1 สิงหาคมเวลา 7:30 นนะครับ 7 โมงเช้านั่นแหละแมตช์ถัดมาครับจะเป็นเอลกลาซิโกเรอัลมาดริดเจอกับบาร์เซโลนาวันที่ 4 สิงหาคมเวลา 6 โมงเช้าแล้วก็แมตช์สุดท้ายสำหรับการพรีซีซั่นที่อเมริกานะครับก็จะเป็นเรอัลมาดริดพบกับเชลซีครับวันที่ 7 สิงหาคมเวลา 6 โมงเช้าเช่นกัน ซึ่งในการพรีซีซั่นครั้งนี้นะครับทางสโมสรเรอัลมาดริดก็ได้เผยรายชื่อนักเตะนะครับที่จะเดินทางไปร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ จริงๆก็มีตัวหลักเดินทางกันไปหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมดริชอันโตนิโอรูดิเกอร์จนูอาดากูแลครับแล้วก็นักเตะใหม่อย่างเอนดริกก็จะเดินทางไปร่วมทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ด้วย แล้วก็จะมีนักเตะบางส่วนครับที่จะเดินทางตามไปทีหลังนะอาจจะไม่ได้ลงเล่นในแมตช์แรกอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเตะบราซิลที่ก่อนหน้านี้ไปร่วมรับใช้ชาติกันมาในศึกโกปาอเมริกาครับไม่ว่าจะเป็นวินิซุสจูเนียร์โรดิโกโกเอสแล้วก็เอแดมมิลิเตาอันนี้ก็จะเดินทางตามไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับบางคนครับที่เป็นตัวหลักตัวสำคัญที่แฟนราชันหลายๆคนอยากรับชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคริยานเอ็มบัปเป้แล้วก็จูดเบลลิงแฮมรวมไปถึงนักเตะอีกบางส่วนจะไม่ได้เดินทางไปร่วมพรีซีซั่นในครั้งนี้แต่ด้วยเหตุผลอะไรกันนะครับตามที่ผมไปหาข้อมูลมาเลยนะครับทางสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็จะมีการให้เรียกว่าสิทธิพิเศษสำหรับนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกยูโรที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงโกปาอเมริกาด้วยสิทธิพิเศษนั้นก็คือถ้าเกิดทีมชาติใดครับมีนักเตะราชันชุดขาวสามารถเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นต้นไปได้เนี่ยนะครับก็จะได้พักผ่อนและเป็นวันหยุดครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางตามมาทัวร์นาเมนต์พรีซีซั่นนั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละครับคือเหตุผลเพราะว่าทีมชาติฝรั่งเศสของเอ็มบัปเป้กามาวิงกาชูอาเมนีแล้วก็ฟรองเมนดี้เนี่ยนะครับในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ที่ผ่านมาก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศนั่นทำให้นักเตะของทีมชาติฝรั่งเศสก็ไม่ได้เดินทางไปในทัวร์นาเมนต์พรีซีซั่นครั้งนี้เช่นเดียวกับอังกฤษของจูดเบลลิงแฮมครับที่สามารถผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศแต่สุดท้ายทีมชาติอังกฤษก็พ่ายให้กับทีมชาติสเปนของแดนนี่คาบาคาวนะครับในความหมายเนี่ยก็จะมีทั้งจูดเบลลิงแฮมครับที่จะไม่ได้ร่วมเดินทางไปในทัวร์นาเมนต์พรีซีซั่นแล้วก็แดนนี่คาบาขาวด้วยนั่นเองนะแล้วก็ถ้าพูดถึงฝั่งโกปาอเมริกาเนี่ยนะครับก็จะมี ทางด้านของเฟเดริโก บัลเบเด้ด้วยนะฮะที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศในโกปาอเมริกา นั่นทำให้เจ้าตัวบัลเบเด้ครับก็จะไม่ได้เดินทางไปร่วมพรีซีซั่นครั้งนี้ด้วยเช่นกัน หรือเราจะพูดสรุปง่ายๆครับว่านักเตะที่ไม่ได้เดินทางไป เนื่องจากการกำศึกในทีมชาติมาแล้วยังไม่ได้มีการพักผ่อนสักเท่าไหร่ครับทางสโมสรเลยให้ไปพักผ่อนกันก่อนในช่วงวันหยุดตรงนี้ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติหรือว่าตกรอบเร็วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีวันหยุดมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักเตะเหล่านั้นก็จะสามารถเดินทางไปร่วมทัวร์นาเมนต์พรีซีซั่นได้นั่นเองนะครับเอาจริงๆก็แอบเสียดายนะครับที่ยังไม่ได้เห็นฟอร์มนักเตะใหม่อย่างเอ็มบัปเป้ในช่วงพรีซีซั่นนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มีเจ้าหนูเอนดริกที่เพิ่งย้ายมาในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน แล้วก็นักเตะบางส่วนจากทีมชุดเล็กด้วยที่จะได้รับโอกาสมาโชว์ฟอร์มในทัวร์นาเมนต์พรีซีซั่นนี้นะครับสำหรับเอ็มบัปเป้และคนอื่นที่ยังไม่ได้ตามมาก็รอไปดูในช่วงเปิดฤดูกาลกันเลยละกันนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องราวตรงนี้ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยละกันครับฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ